ไม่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 อย่าเข้าใจฉันผิดนะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำอ้าว ตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากจะพูดคำนี้ขึ้นมา แล้วเราจะพูดในภาษาฮีบรูยังไงดีล่ะ วันนี้นะคะ ครู Army จะเอาประโยคประโยคนี้มาสอนให้นะคะ ในกรณีที่เราอยากจะบอกคนอื่นว่า ฉันไม่ได้ทำผิดนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำวันนี้เราจะมาเรียนกันในประโยคประโยคนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดเม้นกดแชร์ กดใจแล้วก็กดเซฟไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งหรือใครก็ตาม ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ถ้าเราจะบอกว่าอย่าเข้าใจผิด ฉันไม่ได้เป็นคนทำดูสิเราจะพูดในภาษาฮีบรูว่ายังไงดี พร้อมหรือยังคะที่จะมาเรียนประโยคประโยคนี้ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเลยนะ เรามาเริ่มเรียนกันเลย ในคำพูดที่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะคะ อย่าเข้าใจผิด บางครั้งบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาอาจจะเข้าใจผิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเป็นคนทำหรือเปล่า แต่เราจะมาอธิบายตัวเราเองว่า อย่าเข้าใจผิด ฉันไม่ได้เป็นคนทำนี่เราจะพูดว่ายังไง לא תבין לא נכון לא תבין לא נכון อย่าเข้าใจผิด זה לא אני זה לא אני ฉันไม่ได้เป็นคนทำฉันไม่ได้เป็นคนทำ